นอกครัวพี่พงษ์พี่พงษ์เฮ็ดหยัง
ตำเครื่องให้ต้า
ตำเครื่องสิเฮ็ดอะไร
บ่รู้ว่าต้าจะทำเมนูอะไร
อืมนี่ต้มไก่เป็นเจ้าขา อันมาหอมแท้ ใส่อันนั้นพร้อมบ่นี่ ต้มไก่มันคืออันนั้นแท้คือแซ่บแถวใส่คือหอมเลยอ่ะ นั่นไง อุ้ย มากินน้ำกันเด้อ โอ้ยทอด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  นี่เอาตักขึ้นมาให้ช่วยหน่อยสิ นี่เลย
โอ้ยทิ้งร้อน
มันลายเลยน้องพอครัวมือนี่
นี่นี่ จะไม่ได้จะไม่ได้แล้ว
อาทอดปลานะคะ ทอดปลากันต่อ
คือซิดน้ำมันใส่
มาแล้วค่ะ
พี่น้องห้าวบ่
พี่น้องเฮาค่ะ
เป็นปลานี่นะ
ปลาอะไรเอ่ยปลาหมอ
ผมสั่งเลยไม่ไม่ ปลาปรากฏว่าคุณต้าทำ
อ่า
ปลานี่ปลาลาบทอดใช่ไหม
ใช่ครับปลาลาทอด
เออ
โอ้ยระวังนะ
โอ้ย
มันเล็กไปเปล่า
ไม่เล็ก
อันนี้คนทำคนรอชิม อันนี้มันบ่ได้มันไปตรงลง
ผมไม่เล็กนะ
อืม เสร็จเรียบร้อยครับลาบปลากรอบอืมแล้วแต่ผู้ใดสิเอิญปลาทรงเครื่องก็แล้วแต่ ปรุงขึ้นลาบเพียงแต่ว่าเขาน้ำปลาไปคลุกกับแป้งแล้วก็ทอด ให้มันกรอบๆนะจ๊ะหอมแบบพริกกับขัว นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อะไรคะเนี่ย
อ่าอันนี้ตุ๋นไก่สูตรพิเศษครับ
อืมคือหอมเลยอ่ะ
จัดให้บอส จัดให้บอสครับหอมบ่
หอมกับแกมชั้นดีเลยนี่
กับแก้มชั้นดีครับรสชาติดีมากเลย
อ่า
จัดให้เลยครับตอนรับตอนรับบอสมากมือนี่
คักคักคัก นี่
อ๋อ
มาแล้ว เป็นไงบ้าง
อันนี้น้องต้าทำมาให้ทาน
นี่ปลาน้องต้า
รอแล้ว
เออ
รอแล้วยังเห็ดกับเขาวแซ่บอีกครับ
ไม่ได้ครับพี่มิงอันนี้เขาเอาออกเลยบอ
คุณ
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เอาออกเลยก็ได้
เอาไปแบ่งมาอีกก็ได้ครับ
อันนี้อันนี้ว่าไก่ยังครับ
อันนี้
ไก่พะโล้
ไม่ครับมันเป็นแบบขั้นบานเท่าก็คือกันกันไก่
กันไก่อยู่ไกลยังสิบอ
แต่ว่าเป็นเออเป็นหยวยไก่กันไก่แต่ว่าเป็นสูตรแบบอันนี้มันเป็นสูตรใส่เครื่องพะโล้
อืม
ครับผม
โอ
ครับเป็นสูตรใส่เครื่องพะโล้ครับ
้
หอมแล้วก็อันนี้ครับมาหอดกอนหมู
เครื่องพะโล้
ไอเอาหมอกระทะออกให้ไหม
แสบ แสบครับ
นี
ลาบป่ลา
ลาบปลาลาบปลา
ลาบ ลาบปลาทอด
อ๋อมันมีแต่แนวกินเนาะมัน
ลาบปลาทอด เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่ครับ
มีส่วนส่วน
อร่อยมากครับ
อืม
ยโสธรจอยมาก
ลงทางเมืองซุ้มแพ้เลยเด้อ
เมื่อบ่เนาะ
ว่านาสิได้เมื่อครับ
นี่เลยครับ